คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใด ๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป เนื้อหาในเรื่องมีศัพท์วัยรุ่นและคำหยาบมากมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะครับ
แอม กว่าจะลงรถมาได้นะจ๊ะ พลอย ตกใจหมด ผมสะดุ้งตกใจเมื่อขณะที่กำลังเดินขึ้นคณะ เพื่อไปยังห้องประชุมกลางชั้นสองแล้วจู่ๆยายพลอยก็โผล่มาจากมุมมืดข้างบันไดทางเดิน แหม แค่นี้ทำเป็นตกใจตะกี้ฉันเห็นนะยะ ใครหน้าที่เปิดประตูลงรถมาส่ง แถมยังหอม หยุดพูดเลยนะเว้ย มันไม่ใช่แบบที่แกเห็น ผมตาโตรีบเอามือปิดปากยายพลอย ไม่ให้พูดอะไรต่อ นี่แสดงว่ามันคงแอบดูผมแต่ทีแรก ไอ้ซันก็เหมือนกัน แม่ง มันต้องรู้แล้วแน่ๆว่าเพื่อนผมแอบดูอยู่อ่ะ ไม่งั้นมันคงไม่ลงมาส่งผม แถมตะกี้มันก็มองมาทางนี้ ก่อนจะหอมแก้มผมแล้วชิ่งหนีฮันแน่ รีบแก้ตัวเชียวนะยะ แค่นี้ทำเป็นเขิน เขิน ฉันเนี่ยนะ ก็เออสิวะ หน้าแดงเชียว เอ๊ะ ไม่ใช่แค่หน้าละมั้ง ปากก็แปลกๆเหมือนพลอย เออ ยอมรับก็ได้ ห้ามพูดออกมาอีกนะเว้ย ไม่งั้นฉันโกรธแกจริงด้วย คอยดูอ้ายในที่สุดก็ยอมรับ ฟิน ฉันฟินมากแก อิดแกเวอร์อ่ะ โอ้ย ไอ้หนู อกฉันจะแตกตายแล้ว พี่ซันของฉันเทพบุตรเพลย์บอยในดวงใจ ฉันขอยืมร่างแกสักวันเถอะวะ ถ้ามีโอกาสนั้นนะ ฉันจะฟัดพี่ซันทั้งวันทั้งคืน เก็บเขาไว้เป็นของฉันแค่คนเดียว แค่คิดก็ฟินสุดๆ ดีต่อใจที่สุดเลยอะไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้อีกแล้ว ฉันจะกอดจะจูบจะลูบจะคลำจะ โอ๊ย แกมาหยิกฉันทำไมเนี่ย พอเลย คิดบ้าอะไรของแก ทะลึ่ง ไปกันได้แล้ว รุ่นพี่เขาจะรอนาน แหม เปลี่ยนเรื่องเร็วเชียวนะ ที่แบบเนี้ยทำรีบ ที่อยู่บนรถกับพี่ซันน่ะ อยู่กันนานสองนานไม่ลงมาสักที ไม่รู้ว่าทำอะไรกัน โอ๊ย ยอมแล้วยอมแล้ว ไอ้นุปล่อยฉันนะเว้ย พลอยหยุดเดี๋ยวนี้นะเว้ยผมชี้หน้าจะวิ่งตามจับยายพลอยแต่ลืมตัวไปว่าตัวเองยังเจ็บที่ช่องทางด้านหลังอยู่ ทำให้ผมวิ่งขึ้นบันไดไปได้ไม่กี่ขั้นก็เกือบล้ม โชคดีที่ผมจับราวบันไดไว้ได้ทัน เฮ้ยไอ้นุ แกเป็นอะไรไหมวะ ไหวไหมเนี่ย เฮ้ย ค่อยๆ อย่าเพิ่งก้าวขึ้นมานะเว้ย หยุดอยู่ตรงนั้นก่อนยายพลอยที่ตอนนี้วิ่งไปยังชั้นสองแล้วมองกลับหลังลงมาดูผมที่ทรุดนั่งลงอยู่ที่พื้นบันได มันทำสีหน้าตกใจก่อนจะรีบเดินลงมาพยุงตัวผมให้ลุกขึ้นค่อยๆนะเว้ย ยายพลอยช่วยพยุงผมขึ้นบันไดทีละขั้นจนตอนนี้ถึงชั้นสองผมค่อยโล่งใจหน่อย ไม่คิดว่าขาตัวเองจะอ่อนแรงขนาดนี้ พอหันหน้าจะไปขอบคุณยายพลอย มันก็ทำหน้าขำยกมือขึ้นมาปิดปากของตัวเองแล้วก็มองมาที่ผม หัวเราะอะไรวะ เปล่า ฉันหัวเราะแก ดูมันสิครับเสียงสูงขนาดเนี้ยยังปฏิเสธหน้าตาเฉย ก็เห็นเห็นอยู่ว่าแกกำลังขำฉันเปล่าไม่มี ฉันก็แค่คิดว่าอะไร อยากรู้ก็ยื่นหูเข้ามาใกล้ฉันสิฉันจะบอกให้ก็ได้ พูดมา ดูจากอาการขาอ่อนของแกบวกกับรอยแดงที่คอแล้วเนี่ย พี่ซันคงหน่วงน่าดูนะ ว่าแต่พี่หมอของฉันเด็ดไหมวะ ด้วยความที่อยากรู้แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรผมเลยเอียงหูไปหายายพลอยก่อนที่ผมจะได้ยินคำตอบออกมาจากปากมันทำเอาผมช็อกจะคว้าตัวจับมันไว้มันก็วิ่งหนีผมแล้วหัวเราะชอบใจออกมาเสียงดังก่อนจะยืนรอผมอยู่ที่หน้าห้องประชุมกลาง ไอ้นุนี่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  พอผมเดินขึ้นมาถึงหน้าห้องประชุมยายพลอยก็เดินมาสะกิดผมแต่ผมก็เดินผ่านหน้าของมันไปทำเป็นไม่สนใจไม่คุยไม่ได้ตอบอะไร เอาความจริงผมก็ไม่ได้โกรธอะไรหรอกนะครับ แค่อยากแกล้งมันดูบ้าง เฮ้ย โกรธฉันจริงดิ ขอโทษก็ได้อย่าเมินกันสิวะนะนะนะขอโทษผมมองหน้าเพื่อนตัวเองนิ่งๆไม่ได้ตอบอะไรกลับ ก่อนจะเปิดประตูเดินเข้าไปในห้องประชุมกลางโดยไม่รอไม่สนใจยายพลอย วินาทีที่ก้าวเท้าเข้าไปในห้องประชุมทำเอาผมถึงกับช็อกเมื่อทุกๆสายตามองมาที่ผมเป็นจุดเดียว ทั้งเพื่อนๆและรุ่นพี่ที่นั่งจับกลุ่มกันกลางโถงห้องประชุม นรินทร์ที่ตอนนี้กำลังเดินบนรองเท้าส้นสูงอยู่บนเวทีทั้งพี่เชนที่อยู่บนเวทีเช่นเดียวกัน และที่ทำเอาผมถึงกับขนลุก นั่นก็คือสายตาของอาจารย์รัศมี ที่ถึงกับต้องหยิบแว่นที่ห้อยคอแกอยู่ขึ้นมาสวมและมองมาที่ผม แต่ก่อนที่ผมจะทันได้ก้าวเท้าเดินต่อเพื่อสวัสดีทุกๆคนก็มีเสียงกรี๊ดดังลั่นพร้อมกับร่างของเจ้าของเสียงที่ลุกขึ้นยืนมามองที่ผม แล้วก็เดินดุ่มๆเข้ามาหาอ้ายวายตายแล้วคุณน้องตาจมูกปาก หน้าแล้วก็ผม หุ่นเป๊ะ เฮ้ยหมุนตัวสิคะ ผมหน้าเหวอเมื่อพี่ร่างใหญ่ทรงโตเดินเข้ามาจับตัวของผมแล้วหมุนไปมา 2-3 รอบ พร้อมกับยกมือขึ้นจับแก้มของผมทั้งสองข้างแล้วกรี๊ดออกมางานดี งานดีมาก นี่เจ้เห็นรูปในเพจก็นึกว่าแต่งรูปเอาที่ไหนได้ โอแม่เจ้าตัวจริงหลอกกว่าในรูปอีกโอ้ยใจสั่นไปหมดแล้วใจแม่มาใจแม่มง ไหนยิ้มสิลูก ฉีกยิ้มจ้า แบบนั้นแหละ นางตัวดีมานี่เลยนะ มีเพื่อนหล่อขนาดเนี้ยทำไมไม่ได้บอกเจ้ฮะ แบบนี้เจ้ทุ่มให้สุดตัวเลยเสื้อผ้าหน้าผมเจ้จัดหนักจัดเต็มให้เรื่องเงินเรื่องค่าจ่ายไม่ต้องห่วงเลยจ้า งานเนี้ยรับรองคณะของเราปังและก็ปังแล้วนั่นทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะยายพลอย เปล่าเจ้ ขอตัวก่อนนะยายพลอยส่งสายตาละห้อยน่าสงสารมองมาที่ผมก่อนจะเดินคอตกออกไปหานรินทร์ที่หน้าเวทีผมแทบจะหลุดขำตอนมาทำสีหน้าเมื่อสักครู่ อะไรของนางเนี่ยประจำเดือนไม่มาหรือไง ตะกี้ก็ยังดีๆอยู่เลย ฉันเพลียกับชะนีสมัยนี้จริงๆ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง ว่าแต่คุณน้องเรามาคุยเรื่องของเรากันต่อดีกว่านะจ๊ะ ตามเจ๊มาเลยมา อุ๊ย ตัวหอมจังเลยผมสะดุ้งเมื่อพี่ร่างใหญ่เรียกแทนตัวเองว่าเจ้ คว้าหมับเข้าที่แขนของผมก่อนจะเอนหัวมาซบไหล่นายวันชัย ปล่อยมือเธอออกจากน้องเดี๋ยวนี้
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้สนุกกันไหมครับรอติดตามตอนต่อไปด้วยนะและถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับและพี่ๆนักอ่านคนไหนที่สนใจนิยายเรื่องเพียงสบตาที่มีทั้งเล่ม1และเล่ม2ก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านนายอินและ B2S ทุกสาขาทั่วประเทศและยังสามารถสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจเลยครับ และอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจเพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรมดีๆอีกมากมายด้วยนะครับ